เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ กูขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม
ขอเด้านะครับ ไมเคิลแจ็คสันป่ะครับ ถ้าใช้นี้เหมือนอยู่
มันอะไร จริงเหรอ
ชุดลงอ่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสร็จนี้เอไปแน่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องเหลี่ยมสีแม่มุง ไม่ลงสี
น้องให้กูเว้นการเป็นมะเร็งผิวหนังมั่งเถอะไอสัตว์ลงทุกวันเลยสีเนี่ย เออแล้วเวลาล้างล้างคนเดียว
ไอหมาพุดเดิ้ล
มึงอะหมาพุดเดิ้ล
แล้วก็ใช่ครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ ลุงเหนื่อยแล้ว เงียบหน่อยเปลืองกระดูกหูชั้นใน แหลมมอริสัน
เฮ้ย
ลุงเอครับมดอะไรมีความทุกข์ที่สุด
มดอะไรวะมีความทุกข์ที่สุด
มดแล้วเงินเดือนกูโดห้าแหลมึงมดแล้ว
หมด หมดแล้ว หมดแล้ว
มันยังไม่จบ
เฮ้ย เอาอีกแล้ว เฮ้ย โดนเน็ตไปไหนอะ
ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ
น้องกูมาพรุ่งนี้เดี๋ยวมึงด่าแต่พรุ่งนี้มีโปรเจกต์ใหญ่ใครดูหรือยังคลิปเปิดตัวหมูสับ วี เอส หมูยอเดี๋ยวดูไปด้วยกันเอาไหมเอาไหมดูไปด้วยกัน
คำก็รำสองคำก็รำเออไอเออย่ารำ
เออ นี่รำค่อยรำอย่างนี้เทรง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 
ลุงเอครับวันนี้วันเกิดผมอยากให้ลุงเออวยพรหน่อยครับ
เฮ้ย
ขอบคุณลุงเอครับ
birthday
เอฟ ซีลุงเอครับ
เฮ้ย birthday นะครับน้องเจมีความสุขเยอะนะครับ happy birthday นะครับ
ผมยาวแบบนี้กางเกงขายาวแบบนี้ชุดเฟี้ยวขนาดนี้ใช่เลย ฤาษีปากีสถาน
น้องน้องฤาษีปากีพ่อมึงเถอะแต่งขนาดนี้องค์ครบองค์หล่อขนาดนี้
จานน้ำเงินคู่แข่งจานแดง
เออกูนี่แหละจานน้ำเงินมา กูก็จะขอพูดเลยมั่งเอาไหมล่ะ เออกูจานน้ำเงิน
จะมีสักวันไหมวะที่จะไม่มีปัญหา
โอ้ย
หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่มึงเลือกที่แจ้งบิดตอนหกโมง
น้องมึงก็
อีควายดอง พุดเดิ้ลเปียกน้ำ
มึงอะไรพุดเดิ้ลเปียกน้ำไอ้เหี้ยกูไม่ใช่หมาพุดเดิ้ลเปียกน้ำ มึงเลิกพิมพ์ว่าตุงเถอะน้อง
ผู้กำกับต้องเตไทยบ้าน
อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ต้องเตนะครับน้องอันนี้ติ้งตองไทยบ้านนะครับ
อาจารย์ไม้ร่ม
พี่ไม่ได้ดักเจ้า ก็สวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมซาร์ทอีสานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบีเดโนฟีนแกนคูณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวพี่เสดิร์ดใจตะเลิดไปหาหอยแม่ค้า Single phase is the distribution of alternating current electric power using a system in which all the voltage of the supply vary in unison used when load are mostly lighting and heating.
ด่วนพบเด็กพบข้างตัวเขียนว่าผิดหวังที่ทำเมตาใหม่ช่องสตรีมเมอร์ชื่อดังไม่ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่รูดซิป
อันนี้จริงนะครับแป๊บนึงนะ
เมืองกอผูดปหายเรื่อยอ้ายหูอัวขูไออีไหเอียไม่เอาไอเอียไรแล้วครอง
กูไม่ได้พูดไปเรื่อยน้อง
ร้องเพลง Back in Black หน่อยครับ
I want to say I want to way I want to way how it say what did it say what did it say it say it how what say what did it say and the back it back it really say that it how the hey what the hey you say how say
ไมเคิล มิตนุช เหมือน เอสวิตเซอร์แลนด์เข้าบาร์นั่งรอเด็กเอ็น
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เข้าบาร์นะครับน้องมาก็สวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับน้องครับน้อง
ยายนุชใส่ชุดตามิด
นะฮะ ไม่ใช่ครับแล้วก็สวัสดีอ่าบอสด้วยนะครับสวัสดีรันนะครับสวัสดีเดอะเก่งนะครับสวัสดีเมทัลนะครับ
ทอมโสดลิเบีย
ไม่ใช่ทำสูตรนะครับสวัสดีฉัตรชัยนะครับสวัสดีเพชรหมีนะครับสวัสดีแมวน้ำนะครับสวัสดีเสียโป้เพชรเกษมนะครับ
เหมือนไบรอันเมย์มือกีตาร์วงควีนเลยครับ ลองเสิร์ชดู คอมที่ดีต้องของพี่ปิ๊กแว่นที่ดี
ไอแฮป
ต้องแว่นท็อปเจริญ
ไปบอกพ่อมึงเถอะถ้าอย่างนั้นนะน้องนะครับสวัสดีสวัสดีเอ่อพีรวัตรนะครับสวัสดีเกตสวัสดีกันนะครับ
ไม่ ไม่เคยพร้อมกูไม่ให้อภัยมรึงไอ้งัว
กูผิดไหมกูผิดนักหนาไหมวะน้องเออกูทำอะไรผิดนักหนาวะชีวิตกูเนี่ยทำที่อะไรก็ผิดนะเนี่ย
ไม่ลงลิ้น
กูลงอยู่ทุกไม่ลงอยู่ประจำเออสวัสดีอ่างเปานะครับสวัสดีเอ่อแซมนะครับ
ดีนะวันนั้นกูนอนแล้วไม่งั้นกูเสียเป็นพันให้กับเสเตเปเมต้าใหม่แน่
ทุกวันนี้มึงก็จะทำไม่ได้แต่ชื่อมึงบางมิตรนะตบกระบาลมึงนะเด็กเป็ด
เจเกียว
ไม่ใช่เจ๊เกียวครับสวัสดีราชาวานอนสวัสดีมอมิวนะครับสวัสดีแจ็คกี้นะครับสวัสดีเจมพาบินนะครับสวัสดี
เสียงโดไม่ออกช่องพวกแอดมินเมืองก็ไม่ทักไม่แก้อะไรเลย เลี้ยงเสียค่าไลน์แมนจริงๆ
มีแต่เสียค่าสุขเนาะไม่ได้เสียค่าอะไรแมนนะครับแกมยโส
เจ็ดแม่เบียววงพอสคู่แข่งโจ้วงพอสแต่คือโบวงพอด
เฮ้ย จริงเหรอเบลเบลเบล ไม่เป็นไรพี่ให้อภัยหนูได้จ้าหนูบิ๊กบึ้มมาจ้า
ไม่ลงลิ้น
เฮ้ยอยากลงลิ้มน้องเบลเบลจังเลย <laughs> เฮ้ยจะตามดิ อยากลงลิ้มไม่ใช่ น้องเบลเบลสระบะหึ่มจังเลยอ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
น้องพัตเตอร์เฮียไม่ใช่พัตเตอร์ครับสวัสดีนนทกรนะนนทกรนะครับสวัสดีเอ่อเฟชชี่สวัสดีกูเบียวนะครับ
ขอม้าดูดหน่อยครับ
มึงขอมันมันกูมีตลอดเวลาเนาะกูก็ไม่ได้มีตลอดเวลาป่ะ
กรูสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมิงมีไรเปล่าไอเอ
เอ้า อยู่ดีๆก็มึงกูสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมึงมีอะไรป่ะเออ
ลุงเอแต่งเป็นโยชิกิแห่งวง เอ็กซ์ เจแปน หรอครับ
เหมือนเราโยชิกิเดี๋ยวลองดูนะ
ไอแซคนิวตันหลอนย่า ไมเคิลเมากาว
เว้ย ซี
เบียวพีฮาร์ดบอย
ซี
คิดถึงป๋านะคะ รู้กันรอที่เดิมที่มีแต่เราสองคนคิดถึงเสมอเจอกันใหม่ค่ะป๋า
ได้ค่ะเดี๋ยว
เฮ้ยพี่โป้ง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 เดียวพ่อมุงตุยเปรยงเปรยง กูเห็นมุง กูเกือบสิ้นพระชน ดาวขำมินบวมรีเจนซี่ปากแดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนมึงเหวออะ
เหมือนมึงอะเหวอไอ้เหี้ย ก็หวัดดีต้องน้องทุกคนด้วยนะครับนะครับ
ไมเคิลเบิ้ลข้าว
ไม่ใช่ไมเคิลเบิ้ลข้าวนะครับ
ยังจะเถียงอีกนะ
มึงอะไรเถียงกูไม่ได้เถียงกูไม่ใช่ไมเคิลเบิ้ลข้าวน้อง ไมเคิลบ้านมึงอะเบิ้ลข้าว
เกมอัพใหม่มาตอนยิงแนะนำให้กดแรงๆนะครับบอลจะพุ่งแรงจนเข้าหน้าพ่อมิงตุยเลย
อ๋อกดแรงๆเข้าหน้าพ่อมึงเถอะเด็กเปรตมึงอธิบายดีๆเถอะ
เจมาลี
ไม่ใช่เจมารีนะครับน้องไม่ได้มาแถลงการเขมรนะครับ หวัดดีทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วทำอะไรก่อน
อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่า
เปรียบ กับพี่เป็นแค่ขอนไม้ล่องเรือไป
ฟังนะเอ
ครับ
กู อยาก เยสทานฟาก้าลอจากวันพีซเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูฟี่อีโมโดเองไอ้ควย
แล้วกูต้องมานั่งฟังมึงอยากปี้ธรรมก้า
ไว้ผมยาวแบบนี้เพื่อที่จะรับดาเมจแข้งตะวันฉายใช่ไหมครับ งั้นลองสักสิบแข้งนะครับเต็มแรง
ถ้าเขากล้าเตะกูก็กล้ารับเอาไม่เอาล่ะเออ
มูนวอล์กหน่อย
ทายซิ